สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้ออกมานาครับ มาเยี่ยมชมบ้านสวนพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมบ้านสวน อ่านะครับ มาอ่าลงป่านะครับ มาสูบน้ำกินปลากับทีมงานเหมือนเดิมครับ มาเยี่ยมบ้านสวนนี่ นี่อยู่ชุมแพครับ เป็นบ้านสวนอยู่ ท้องนาก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์ทั้งเบิดนะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟสูบน้ำมื้อนี้มื้อนี้สิสูบกินปลาเด้นะครับมาพาบรรยากาศชมบ้านสวน บ้านสวนเฮ็ดไว้นาครับ ไว้เป็นแหล่งพักผ่อนนั่นก็กับเสมาลงกินปลากันอยู่นี่ นี่เยี่ยมชมบ้านสวนก่อน บ้านสวน ก็สร้างไว้ เดี๋ยวเข้าไปเบื้องบ้านสวนพี่น้องเห็นนะครับ อ่าทำเป็นเหมือนกับรีสอร์ทเลยเด้ <laughs> นะครับ บ้านสวนครับ เอาไว้แหล่งพักผ่อน ไว้ไว้กินปลา นี่นี่ นี่ตรงนี้ก็โซฟารับแขก ไว้รับแขก นั่งครับ เปิดหน้าต่างไปก็จะเห็นทุ่งนาเลยเด้ เปิดหน้าต่างไปก็จะเห็นทุ่งนาครับ บรรยากาศที่ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทุ่งนาไปจับปลาสูบปลากินมาอันนี้ นี่เปิดหน้าต่างเปิดม่านไปก็จะเห็นทุ่งนา ข้างนอกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุ่งนาอีกรอบนึง เราปิดม่านก่อน เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นทีวีจอใหญ่ จริงๆไฟไฟฟ้าบ่มีครับ แต่แต่เราจะถ้าถ้าจะเปิดเครื่องเสียง เปิดอ่าทีวีเขาก็ใส่เครื่องปั่นไฟ ใช้เครื่องปั่นไฟอีกครั้งหนึ่งนะแต่บริเวณรอบบ้านทั้งหมดจะเป็นชุดโซลาร์เซลล์ติด สูบน้ำบาดาลแล้วก็ ติดโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับ เป็นเป็นผนังแบบ อ่า นี่ครับนี่ห้องห้องครัว นี่ห้องครัวพี่น้องนะครับไปผมกับทุ่งนา ทุ่งนาเลยครับ เป็นบ้านสวนครับของบ้านบ้านน้องสาวครับ อ่าผมจะมาน้องสาวอยู่ที่ชุมแพ อยู่บ้านแฮชุมแพพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ด้านนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ครัวก็จะเป็น built-in ที่ติดผนังทำจากไม้สัก ปูนก็เป็นปูนเปลือย นะครับนะ หมดไปตอนแรกว่าจะทำ บ้านสวนแบบเล็กๆเฮ็ดน้อยๆจากสองสามแสนครับแต่เฮ็ดแล้วมันบ่พอ ปาเข้าไปล้านกว่าบาท หมดไปล้านกว่าบาทครับบ้านน้องสาวครับที่ทำเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งบ้านสวนก่อน ก็วันนี้ทีมงานทั้งลูกหลานมาเยี่ยมชมบ้านสวน นี่ครับ ด้านนอกคนนี้ก็เป็นที่นั่งเล่น มี มีชิงช้าที่เออ นี่ครับบรรยากาศชิงช้ามองนั่งเล่น นี่ครับทีมงานมาแล้วครับเดี๋ยวจะไปลงจับปลาได้ บ่ย่านหนาวมื้อนี้ทีมงานบ่ได้หนาวครับเดี๋ยวเตรียมเตรียมลงจับปลาโอ้จะเอาปลามาย่างมาเผา ตัวนี้ให้ชมบรรยากาศนี้ไม้ไผ่ที่ปลูกไว้บังลมแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยร่มเย็นมากไม้ไผ่ นะครับไม้ไผ่ ไม้ไผ่จะจะเย็นครับบรรยากาศเดี๋ยวพาชมอันนี้ชมบ้านสวนก่อน เดี๋ยวพาชมบ้านสวนกับบรรยากาศทีมงาน ทีมงานมาเยี่ยมชมบ้านสวนเนาะ
สามความมันบ่อยากไปเว้นให้เป็นหวัดคือจังใดซั่นเด้
ไปเยี่ยมบ้านสวนด้านนี้ก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะครับรอบรอบบ้าน เป็นรอบรอบบ้านนะครับ มันก็เป็นห้องกระจกเป็นห้องนอนตรงนี้ก็จะมีอินทผลัมมีต้นไม้แต่เป็นสวน จริงๆครับเดี๋ยวยางพาพี่น้องยางอ้อมอ้อมสวนเนาะ ชมสวนนะครับ นะครับตอนนี้มาท้องทุ่งแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งสระเพราะเตรียมเตรียมสูบน้ำพี่น้องนะครับเตรียมสูบน้ำอยู่ นะครับมื้อนี้จะลงกินปลากัน พาชม บ้านสวน ด้านหลังอันนี้ด้านหลังครับ เดินไปตามคลองนี่ก็จะมีอ่า ทุ่งนาเด้นี่นะครับ เพราะว่า นี่คือคลองที่ขุดเอาไว้ครับกว้าง กว้างหกเมตรแต่ละคลองนี่กว้างหกเมตร ลึกลึกเมตรเมตรครึ่งกว้างหกเมตรก็จะมีเลี้ยงปลา ปลาแต่ละบ่อไว้ครับก็จะมีหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่บ่อครับ อ่าเป็นคลอง ก็จะมีปลานิลปลาตะเพียนเลี้ยงเอาไว้ครับเป็นทำชีวิตเกษตรอยู่ท้องทุ่งจริงๆครับนี่อยู่ท้องทุ่งจริง นี่คือหลังบ้าน นี่ครับ พี่น้องเบื้องหลังบ้านครับเยี่ยมชมสวนน้ำ อ่ารอบนี้ก็จะมี อ่ามีปลาครับก็จะปลูกบัวไว้ บัวปลูกไว้ก็จะมีอ่า ปลาปลาตะเพียนกับปลานิลก็กินกับเบิร์ดเนี่ยพี่น้องครับ ตรงนู้นก็จะมีเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟที่ ติดไฟมาเวลาเราปั่นเครื่องเสียง เวลาเราจะเปิดเครื่องเสียง อ่าสังสรรค์กันจะมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็จะมีเปิดทีวีได้นะด้านบนด้านบนบ้านก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์เพราะว่าเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ที่จะอ่าเปิดยามคืนยามคืนกับไฟสว่างเบิดสวนเลยครับเป็นแหล่งพักผ่อนอีกหนึ่งที่ ครับ นี่ชมบรรยากาศชมสวน สบายสบายครับมื้อนี้ครับออกมาเล่นให้เล่นน้ำบรรยากาศแบบมีความสุขนะครับอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติเป็นแหล่งพักผ่อนพี่น้องที่อยากจะเฮ็ดเกษตรก็ขอเชิญชวนครับมาทำบ้านสวน แหล่งพักผ่อนเอาไว้ ขุดคลองเอาไว้เลี้ยงปลาเป็นหม่องอยู่หม่องเซา นะครับเดี๋ยวทีมงานมา เดี๋ยวทีมงานมาเดี๋ยวเราลงจับปลากันครับ ครับตอนนี้มาชมสวนหลังบ้านครับนี่ครับหลังบ้านก็จะมีอินทผลัม อยู่สวนหลังบ้านมีอินทผลัมมี อ่ามะพร้าวมีมะม่วงครับหลายอย่างครับอยู่สวนหลังบ้านครับ นอกจากนั้นนะครับในสวนเนี่ย ก็จะมีคลองไส้ไก่เล็กๆอยู่ด้วย คลองไส้ไก่เล็กๆตรงนี้ครับ ก็จะเลี้ยงปลาเอาไว้ให้ปลามันออกจากคลองใหญ่มามันก็จะมาอยู่คลองหน่อยนี่ ปลามันก็จะมา มาอยู่คลองเล็กด้วย อยู่นี่ข้าวข้าวปลูกไว้ตามคลองครับ ข้าวปลูกไว้ตามคลองนี่ ปลานิลปลาตะเพียนเวลามัน ออกจากคลองพุ่นมันก็จะขึ้นมาคลองนี่ให้เป็น น้ำตื้น ก็สามารถ กินได้ครับ สามารถ ลงเป็ดหรือว่าง่ายๆครับอยากกินปลา นี่คือชมบรรยากาศบ้านสวน ด้านหลังก็จะเป็นสวนมะม่วง ชมสวนครับ พาท่านชมสวน สวนหลังบ้านครับเป็นบ้านสวนอยู่ที่ อ่าเป็นบ้านน้องสาวครับพี่น้องครับอันนี้ ผมจะ อ่าถ่ายวิดีโอโดยไม่ตัดต่อได้ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศที่ ทั้งเบิดเลย นี่สวนหลังบ้านก็จะมีต้นอินทผลัม สวนหลังบ้านต้นอินทผลัมตัวนี้ นี่แหละครับนี่มะม่วงก็จะร่มเย็นมาก ตัวนี้สามารถเอาอูมาผูกได้เลยนะครับแต่จริงๆก็นอนนอนนอนพักผ่อนอยู่หน้าบ้าน ครับ เดี๋ยวพาชม ชมอินทผลัมก่อนแถวนี้อินทผลัมเยอะ นี่ ต้นอินทผลัมสูงสูงแล้วครับท่วมหัวแล้ว ต้นอินทผลัม รอบบ้านมา พี่น้องที่เบิ่งก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยมาเยี่ยมบ้านสวนครับมาชมบ้านสวนบ้านน้องสาวอยู่ที่ชุมแพ อันนี้รอบรอบรอบสวนรอบรอบบ้าน นี่ก็จะเป็นอินทผลัมอีกครั้งหนึ่งแถวนี้สองแถว อันนี้คือน้ำบาดาล น้ำบาดาลที่เราขุดเจาะเอาไว้ครับ ขุดเจาะไว้ ก็ก็จะต่อ ใส่ประตูน้ำเอาไว้นี่เวลาเขาเปิดถ้าเขาจะเปิดไปสายพุ่นเขาก็เปิดน้ำแต่ละสายถ้าถ้าเราอยากปิดสายนี้เราก็ปิด เพราะว่าจะไปรดน้ำต้นไม้นี่เขาสูบขึ้นปั๊บเขาก็เปิดเปิดที่ละประตูทำประตูน้ำไว้ ถ้าถ้าเราอยากเปิดพร้อมกันก็เปิดแล้วก็ปิดนี่ นี่คือเราไม่ให้น้ำไปสายนี้เราก็ปิดไว้เราจะให้น้ำลงลงสระเราก็เปิดไปเพราะว่าใช้ระบบบาดาลโซลาร์เซลล์ครับซึ่งประหยัด น้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายครับ ส่วนโซลาร์เซลล์เราอยู่ตั้งไว้อยู่บนบ้านบนหลังคาบ้าน เอาแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาบ้านรับรับแสงพระอาทิตย์เต็มๆ เขาก็สูบน้ำไปลงสระ นี่ครับ ให้ท่านดูว่า เราปลูก เวเวลาให้น้ำเขาก็ตีเคียงขึ้นมาเขาก็ปล่อยเลยครับ ต่อท่อ พี วี ซี แล้วก็ให้น้ำ ให้น้ำต้นไม้เราก็จิบกาแฟไปโอ้โหบรรยากาศสุดยอดมาก เพราะว่าเวลาให้น้ำต้นไม้นี่ เราก็สูบน้ำขึ้นปั๊บ อ่าน้ำก็หด ลดลดต้นไม้ไปเองบ่มันนี่เขาก็นั่งจิบกาแฟแบบสบายโอ้ยพี่น้องเลยนะครับ ก็ชมสวนนะเดี๋ยวไปดู ในการลงจับปลากันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงไปเบิ้งขอบสระเบิ้งในช่วงจับปลา ครับอวยมาทั้งสวนนะครับสวนเดียวไปลงจับปลาอยู่อยู่สวนไปแล้วครับเดี๋ยวพ้อกันในช่วงจับปลานะครับ